วิธีเลือกเมล็ดกาแฟให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าของร้าน เพราะเมล็ดกาแฟแต่ละชนิดมีรสชาติกลิ่นและ character ที่แตกต่างกัน การเลือกเมล็ดกาแฟให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าหลักของร้านช่วยให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่ากาแฟร้านนี้แหละ
จะช่วย
ใช่เลย หากพร้อมแล้วเราไปดูวิธีกันเลยครับ 1. วิเคราะห์กลุ่มลูกค้าของเรา เริ่มต้นจากการสังเกตลูกค้าของร้านส่วนใหญ่ว่าอยู่ในกลุ่มไหน เช่น วัยรุ่น วัยทำงาน วัยผู้สูงอายุที่ใส่ใจสุขภาพ หรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่จริงจังกับเรื่องกาแฟ 2. วิเคราะห์ความชอบของแต่ละกลุ่ม กลุ่มวัยรุ่นชอบกาแฟที่มีรสหวาน สดชื่น แปลกใหม่ มี character กาแฟที่โดดเด่น แนะนำให้เลือกใช้เมล็ดกาแฟคั่วอ่อนถึงคั่วกลาง ที่มีกลิ่น fruity กลิ่นผลไม้ หรือเมล็ดกาแฟที่ชงแล้วมีกลิ่นหอม รสใสสว่าง เช่นเมล็ดกาแฟจากเอธิโอเปียหรือโคลัมเบียเป็นต้น กลุ่มวัยทำงาน ชื่นชอบกาแฟรสชัด สมดุลที่ดื่มได้ทุกวัน แนะนำให้ใช้เมล็ดคั่วกลางถึงคั่วเข้ม ที่จะเน้นให้รสชาติของกาแฟเข้มข้น กลมกล่อม มี body เช่นเมล็ดกาแฟจากประเทศบราซิล หรือเมล็ดกาแฟของไทยที่เหมาะจะชงได้ทั้งเมนูร้อนและเมนูเย็น กลุ่มวัยผู้สูงอายุจะชื่นชอบรสกาแฟที่ดื่มง่าย นุ่มละมุน รสไม่จัดเกินไป แนะนำให้เลือกใช้เมล็ดกาแฟคั่วกลางค่อนเข้ม ที่มีรสไม่เปรี้ยวและไม่ขมเกินไป ที่สามารถนำไปชงได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำหรือกาแฟนม เลือกซื้อเมล็ดกาแฟกับเราได้แล้ววันนี้ Baramio Coffee Explore the Flavor.